สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราพามาทำกะเพราหมูสับนะคะ ก่อนอื่นต้องคั่วหมูให้สุกก่อนนะคะ เอาแห้งๆค่ะ เราจะผัดแบบแห้งเลยนะคะ พอหมูสุกแป๊บหนึ่งนะคะ เราค่อยใส่พริกค่ะ ทุกคนค่ะ เราใส่พริกค่ะ ไม่เผ็ดอย่าเรียกพี่ว่าพริกนะคะ ใส่พริกเสร็จแล้วก็ผัดต่อนะคะ ไม่รอแล้วค่ะ ผงชูรสค่ะ ขาดเธอไม่ได้เลยค่ะ อยู่ไม่เป็นเลยค่ะ รสดีสิคะ รออะไรตามกันไปนะคะ น้ำตาลค่ะ หวานเบาๆนะลูก เดี๋ยวมันไม่แซ่บ สีสันค่ะ ซีอิ๊วดำเลยค่ะ พริกไทยสิคะ รออะไรค่ะ เอาให้จี๊ดจ๊าดเร้าใจค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยสิคะ โรยไปเลยค่ะ ฝาเขียวค่ะ ฝาเขียว เมื่อทุกอย่างลงตัว ก็ผัดต่อสิคะ รออะไรคะ ทุกคนขาผัดได้ที่ก็ใส่ใบกะเพราไปเลยสิคะ จุกๆไปเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วก็ผัดต่อค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ บอกแค่ตัวเองก็พอแล้ว มาค่ะ มาทานด้วยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ